สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <laughs> มาอยู่กับช่องน้องคำพองเชียงตุงนะคะ วันนี้นี่ ทำอะไร <laughs> ทำอะไรกัน
ทำอะไร
กำลังเอ่อ จะทำหมาลานะคะหมาล่ามาลามาลา <laughs> มาล่าเออนั่นแหละ ก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องคำพองนะคะ ที่จริงเกิดวันที่เจ็ด นะคะ เลยจัดงานวันที่สิบเพราะว่าวันที่สิบมันเป็นสิบค่ำนะคะ ของเดือนขืน อืม เออเดือนยีลองสิบค่ำนะ <laughs> เออก็เลย ทำวันนี้นะคะ
ไม่ใช่ผักกาด
นี่ เพื่อนๆมาช่วยนะคะ
มันใช่ยาก
ตัวข้างนะ
ไปเลยครับ
มันก็เลยสิ เออตุ๊กตาเดียวแถวนั้นใจกาอ๋อ เฮ้ย
เออ
พอดีเอาผสมหน่อย
น้องทำมาเนาะ
นี่นี่ของน้องหัวเอาไป
เอาผักถั่วหน่อยแม่แต่งข้าวด้วย
นี่คือทำแบบนี้เนาะ นี่คือทำ
วางมือได้เลย กำลังตั้งตัว
มันกำลังจับตาดูพวกแกอยู่
มันเป็นอีหยัง
กล้อง
กล้องกำลังจับตาดูอยู่
กล้องไม่ใช่ปืน จะกลัวทำไม
กล้องไม่ใช่ปืน นี่นะคะ ตอนนี้พี่ฟองทิพย์ก็ <laughs> ใส่กรอกอยู่
หั่นไส้กรอกนะคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ
ใส่เลย
สาวๆเขาก็เต็มไปด้วยแต่เราเป็นคนทำให้น้อง <laughs> ให้เขาไปเกะถุงยางดีกว่า
ไม่ถูกให้ตอนไหน
กี่นิ้วนะ
ไหน
อืม
ลองไปให้น้องอะ
อืม
ให้พี่เป็นคนอธิบาย
พอแล้วเว้ยไม่อธิบายแล้ว เออซื้อนี่มาด้วยนะคะ ของชอบของชอบ <laughs> วันเกิดน้อง แต่วันนี้ไปแล้วนะคะไปแล้วแต่ว่าไปถึงในเมืองแล้วพอดีว่ามีด่านค่ะก็เลยไม่ได้ไปน้องคำพองเลยไม่ได้ไปนะคะแล้วก็เลยกลับมาอีก ก็เลยมาเอากลับมาเอามอเตอร์ไซค์ไปอีกนะคะกับพี่เคอ ให้น้องเขาอยู่บ้านรอเขาบอกว่าไม่ต้องการอะไร ก็เลยไปซื้อมา กับ หาอะไรเลยค่ะ เยอะเลย หั่นใส่อะไรอะ ซื้อเส้นมาล่านะคะเส้นมาล่าซื้อที่เชียงตุงนี้นี่ ถูก ถูกไม่ใช่ละแพงมากนะคะถ้าเสียดายซื้อเมืองยางมานี่ถูกค่ะถูก ซื้อนี่แพงมากเลยค่ะ ทำลูกชิ้นไป
นี่นะคะ ทำผักลวกอยู่
ทำผักลวก ทำผักลวกให้น้องคำพองเขานะคะ หม้อใหญ่เลยค่ะดู
ใหญ่มาก
จัดงานบ้านเกิด
งานวันเกิด <laughs>
ตักผักมาก่อนนะคะ เราจะแยกทั้งสองอัน
เลยงานวันเกิดจัดให้
สมมาล่า
แค่ซ้ำมันก็หนักแล้ว
มาจับสิมึงอ่ะ
คำผอง
ได้ละ โป่งโรยกำดีค่ะว่าก็ด่างเสียงภาพมันนะ
นะ
อ๋อโลมไหนเอาวันน่ะเนาะ
แฟนด้วย
มาแฟนมาหรอ
มันกินไม่เมื่อไหร่ก็บอกฮักขุดเท่าไหร่
อ๋อโลนักไปมา ทำผักลวก เอา พอเท่าไปกัน มาเลยสิบคนกว่า
กินเสียงเลยเหรอ
มีแค่กี่คน กัดจุบลงช่วยก็
สิบปลายแบบ
สิหรือสิไปอะ
มีเป็นชิปไปเลย
ไปพูดตัวอยู่เนาะ มันมากับเฮ้ยหมู่เนี่ยกาวไปอันนี้นี่มาใหม่
นั่นกาจานจุบช่วยกัน หนอนพี่พิมพ์ผมปลอมเล่นเขาก็
ผมจำมันได้เมื่อเก้าชั่วโมงแล้วแบบ
หนอนพี่พิมพ์ผมปลอมเลย
ร้านเอ่ยมาน่ะก็สอกก็แบบ
อ่าแก้วโบมีอยู่เนื้อถักเนาะ
ร้านมาพวกนี้เขาบอกเมยเขาจะนี่วะ
ถ้ามีกูก็ไม่มาใจเนี่ย
โอ้
เสียงก็เขียว
เสียงเคี้ยวสักหน่อย
โอ้ชามเบ้อเร่อเลย
ตายเลย
ใจใจเบ้อเลย
โอ้โห พักต้องกินอีกอย่างนี้กันเนาะ
กินก็เลยกินอ่ะ
อืมกินมันก็ยาก
ยาวตัด
โอ้ยไม่เลยแบบ
มันเป็นอย่างนั้น ผมมันไม่อยากตานเท่ากัน ใจเนี่ยทางเจเฉียนมันใจเนี่ย
จะล้มมาตักจอมัน
เอาก่อน
ตักน้ำกินของจอมมาไปเข้ากันในนั่น ไป มาเราเขาเข้าแต่ เต็มที่แล้วเปิด
ใช่เนี่ยเป็นที่ด้วยกันนะ
เขาเขาเปิดนี่ไปก็ไม่ได้กินเนี่ยใส่กรอกอะ
ใส่กรอกก็มี ผักก้อยก็มีทางนี้กัน
ป้อม ทำเนี้ย จานของจานหน่อยนะ
จานหน่อยไง
อืม มันหัน
ตัก
ตึง
นี่นะคะ พริกมาล่าเออบอกว่าอะไร พริกมาล่านะคะเป็นถุงนะคะเป็นถุงไว้
ไป แล้วไปแล้ว
ถุงไว้
อืม
ที่ก็ ขาฉันไม่มีเลย ให้น้องขายให้ก่อน
สองซอก
สองซ่อง นี่จะเป็นถุงไว้นะคะ พริกเกลือมาล่าในมันก็จะมีพริกหรือว่าอะไรต่างๆมาล่าแล้วอะไรไม่รู้นะคะในมันเนี่ย น้องพองก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เต็มมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นจาน อธิบายทั้งสองซองเลย จะใส่แล้วนะคะ เทใส่ทั้งหมดได้ไหมเนี่ย
นำ
โอ้เห็ดสองเฮง สนดูก่อนนะคะชิมดูก่อน ใส่ไปชิมไปนะคะคนไม่อร่อย
นำมาฉันมาใส่ไม่มาเขาไป
มีอยู่ไหน
อันนี้เป็นเบื้องหลังอันนี้เป็น
ใส่น้ำมัน
อันนี้มัน
เบื้องหน้าค่ะ
นำหมอมันหาใช้ไปเอาไป
ใส่น้ำมันหวานเนี่ย
เอาไปเฮ็ด
เอาไปกินอะไรให้ซะ
นำมันหมอมันเลย
มันเคยกินน้ำมันขอกลับมาตักน้ำมันใส่อ่ะ มันหวานเลย เฮ็ดแห้งเลย
ไม่เถียงเลยค่ะว่า น้ำมันเขาไม่กินออกไปก็อย่างเงี้ย แล้วการน้ำมันอันนี้ค่ะ
กินกับพักมันแหกชูโยเอีย
อืม
เข้าควรให้เข้ากัน ปะโท ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าพริกหนุ่ม
หอมมาก
หอมมากๆเฮ็ดกะเอียดด้วยกันกันเนาะกันเนาะ
ร้อนก็ร้อนมาก อืม
ร้อนก้อย
ปอซ้ำก็ ค่อยกินด้วยกัน มันพลัง
อืม เส้นมันซัดอะ เฮ็ดอีกก็กีกับน้ำเตที่เป็น
อืม จะไปเข้ากันก่อนมาตามเปิ่นจนกินกินอัน
เอาลง
เหมือนเข้ากันเลยเนี่ย
เขาเนาะ
ยังไม่เข้ากันเลย มันเคี้ยวอยู่
สุดยอด ไปใจไปคอ
หอมหอมหอม
เอาก็เอาน้ำน้ำหนึ่ง ทำไป
เขียนตะบุตะป้าของพอยาเขาตัวตัดตัดนี่
เฮ้ยอะหวาน โอ้จีมันกินไปกินหมูกระทะน่ะจีมันเปลี่ยนให้หมูกระทะ จับตั้ง
ชิมด้วยกันนะคะ จำด้วยกัน
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อย ใส่พริกอีกไหม
อร่อย
เห็นมันใช่ไรกันหลอนเห็นจังกินเนี่ย
ไรก็หวานก็ เฮ้อจิ้มได้
กันหลอนนี่หวานจังกินเนี่ยคนล้มไปกินได้อยู่
จิ้มมาเหอะ
จิ้มมาเหอะ
มันเดือดชุดจิ้มอ่ะ เดี๋ยวมันจิ้มก็เฮ็ดมันจิ้ม
ป้าบุญจิ้มมาป้าบุญ
หวานเนี่ย ตัด
นี่ ตายสองช่อง
เอออะไรของมันก็ยาวไปเลย
อันนี้เป็นเบื้องหน้าเนี่ยไว้ปิอันนี้เป็นเบื้องหลัง
ยาวก็ตัดตัดตัดเรื่องมันมาจังกินได้
ตัดเส้นมัน
ตัดเส้นมัน ตัดให้ขาด
ตัดเส้นมันให้ขาด
จิ้มเลยอะจิ้มอะ
จิ้ม จิ้ม
ชิมรู้ก่อนนะคะอร่อยไม่อร่อย
จิ้มไว้
อร่อยอร่อยอร่อย
จิ้มไว้ อร่อย
อร่อยจริงๆ
นี่ก็ จริงจังมาก กับการ
จริงจังแค่ไหน
กับการตัดผัก
ตัดเส้นมัน เส้นมะระ เส้นมะระ
มาร่าสุด
ยอด
เชียงตุง สุดฝีมือน้องฟองทิพย์แล้วค่ะเนี่ยไม่ใช่สุดเชียงตุงอ่ะ
น้องพองเป็นคนทำให้น้องคำจันทร์
คำร้อง
คำผอง
ได้กันเนี่ย
มาอะไรกันนี่ห้องคนอันที่กินมากินหมูห่อนเองหวาน คนนั้นห้องอันที่กิน
ลูกชิ้น
มากินอันมันอันมากินอัน
อร่อยมากเลย อร่อยมาก
อันนี้มันหวานนี่นะมันห่อนนี่มันกัดมาของหวานอ่ะ
ๆเราก็จะทำนี่นะคะ จะทำน้ำซุปนะคะน้ำน้ำลูกจิ้มอ่ะเพราะว่า
น้ำสด
แกงจืดแกงจืด
การต้มจืด
ปิดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวทำต้มจืดแล้วก็มาดูตอนสุดท้ายมันนะคะ อันนี้เพื่อนๆเข้าไปตักน้ำกันอยู่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ไปเลย
จะมีสาวมาเยอะขนาดไหน
สาวน้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ติ๊บติ๊บ
ได้ยัง
จะทำน้ำซุปก่อนนะคะนี่ก็เลยนี้ก่อน
แกมันก็เต็มเลยวันนี้ ดอกก็หือกันเลยถึง มีเดียว
อืม
นี่ถือยากแล้ว
เอาวางกันเนาะแล้วอันนี้ ฟ้ายังอยู่ตรงนั้น ใส่เคไว้กันนะ จับกันเนาะ จำจิมเป็นน้ำซาสักแป๊บ
จับก็จับแต่ ยินแต่เย็นมันจะมาสั่งจังอีกเด้
กินตัวนำกับเราจ้า ได้ยินข้อความแล้วนี่นะคะน้องคำพองจะพาไปเค้ก เค้กใหญ่มาก สองหมื่นแปด แพงมาก นี่นะคะกล่องมัน ใหญ่มากๆเลยโอ้ นี่ สวยมาก สวยมากๆนะคะนี่ค่ะเค้กน้องคำพอง เขาเขียนมาด้วยนะคะ นี่เฮ้ยไม่โฟกัส Happy birthday เขาเขียนชื่อผิดเนี่ย เขียนชื่อผิด คำพองเป็นจันพองแล้ว นี่ โอ้สวยมากมีกีวีแล้วก็องุ่นนะคะ นี่เป็นกีวีองุ่นแล้วก็มีดอกไม้ด้วย ชอบสวยมากค่ะ สวยมากๆเลยน้องคำพองชอบมาก ว้าว กล่องใหญ่มากนะคะโอ้ยเป็นหวัดนี่ กล่องใหญ่มากๆนี่นะคะกล่อง ใหญ่มากโอ้ยกล่องจะร่วง นี่สวยมากเลยนะคะข้างในก็สวยมากเป็นสีชมพูด้วยน้องคำน้องคำพองชอบมากเลยนะคะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะมา นี่ มีมีนี่ด้วย มี <laughs> มีนี่ด้วยเป็นเป็นมงกุฎนะคะ เป็นมงกุฎ แล้วก็ มี เทียนนะคะ มีเทียนทางไหนเนี่ย ทางนี้ มีเทียนนะคะ แล้วก็ มี มีมีดมันมาให้ แล้วก็ นี่ เป็นจานนะคะ <laughs> มีมีส้อมให้ด้วยนะคะนี่ ส้อมเล็กๆแค่นี้เองนะคะของแถม ก็ดีนะคะที่เขาแถม บางร้านเขาจะไม่แถมเอ่อพวกนี้นะคะต้องซื้อเอา แล้วก็เทียนอะไรพวกนี้เออก็ต้องซื้อเอาที่นึงนะคะ แต่นี่เขาแถมมา ดีมาก จะไปสั่งร้านนี้บ่อยๆเลย <laughs> เพราะว่าเขาให้ของแถมเค้กก็ใหญ่อยู่นะคะ สองหมื่นแปด ว่าจะทำเป็นสองชั้นแต่ว่ามันรูปมันไม่ไม่ค่อยสวยเนาะ ก็ เขาเขาเอาเอ่อที่แบบ พับเอ่อพับดอกไม้มาทำเป็นโบนะคะ แต่ว่ามัดไม่เป็นแล้วเพราะว่า กี้แล้วอ่ะ นี่ สวยมากหอมมากด้วย หอมมากๆนะคะ ก็ ถ้าพี่ เอฟ ซี หลายคนถามนะคะว่าทำไมน้องคำพองถึงไม่ทำคลิปก็เป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะคะ นี่เค้กใหญ่จริงใหญ่จังชอบมากเลยนะคะ ไม่ไม่เคยได้เค้กใหญ่ขนาดนี้ รอเพื่อนนะคะรอเพื่อนมาก็กินได้เลย เป็นไงบ้าง บ้านน้องคำพองนะคะนี่ บ้านเก่ามาก เดี๋ยวไปดูพี่ทำอาหารกันต่อเลยนะคะ ทำแล้วเหรอ
ทำแล้วเอา เอานี่ใส่ก่อน น้ำซุปน้ำซุปนะคะ น้ำซุปลูกชิ้น
ลูกชิ้นกับไส้กรอก
ทำนี้ไปด้วยค่ะ เอาไว้ก่อนค่ะสิ่งที่เหลือ
โคก็รกๆหน่อย <laughs> อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวฉันจะใส่ผักลวกนะ
อืม
เนี่ย
ปูอัด
ปูอาจจะใส่ในนี่ มันก็มันไม่อร่อย
เออ
ใส่ในผักลวก
ใส่ในฟักลวกนี่กะ
อร่อยอร่อย
นี่จะเป็นหม้อเท่านี้เลย
ว้าว ใหญ่มากๆนะคะ
<laughs> ใหญ่มาก
จัดแบบอลังการไปเลยค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพ ถ้าไม่ถ้าน้องคำฟองซื้อเอง ไม่ไม่ขนาดนี้ <laughs> อย่างน้อยก็ ข้าวซอย โค้ข้าวซอยผัด
ซีอิ๊วใส่นะคะ
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วแดง
ให้มันมีสีสันเป็นสีดำก็พอค่ะ
ของปิ้มท้าย
ค่อยๆ
กลับมาเอากล่องมาตัก ตั้งกล่อง เกลือใส่ลงไป ใส่ลงไป
ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ใช่ไหมพริกป้อมมันอะ
อืม อืม
พริกล่ะไม่ใส่หรอพริกอะ
ใส่ค่ะ
พริกโคใส่
ใส่ค่ะไม่ใส่อ่ะ
ก็บนเอาพริกใส่
โอ้โห
ผมบัวเลยถาม
นะคะน้องคำพองจะมา ลองซิมหมาล่าพี่พองทิพย์ดูนะคะ เอาจานมาใส่ อยากกิน หิว เป็นหวัดนะคะช่วงนี้แล้วก็ เป็นมีไข้นิดหน่อย <laughs> เลยไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเพราะว่า เป็นหวัดแล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ โดยไม่กล้าออกไปไหน กลัวเขาบอกว่าเป็นโควิด <laughs> ไม่ใช่นะ เป็นไข้หวัดธรรมดา มาตัก มาล่า เรามาซิมหมาล่าพี่พองทิพย์ดูนะคะ อร่อยแค่ไหน ไม่ได้ชิมละ อยากกินหิว ยังไม่ได้กินข้าว อืม อืม อ่ะ นี่นะคะ มาล่าพี่พองทิพย์โอ้น่ากินไหม เราจะมากิน <laughs> หิว ไม่ไหวแล้ว เป็นหวัดด้วยนะคะ อืม อร่อยมาก เส้นอร่อยมาก ลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นเห็นไหม ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็อร่อย เป็นลูกชิ้นเลยไม่อร่อยได้ไงแล้วก็ ไส้กรอก ไส้กรอกนะคะ แล้วก็ ผัก อืม อร่อยมากๆเลย <laughs> ก็ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ <laughs> ที่ส่งเงินมาให้น้องคำพอง ได้ทำวันเกิดเนาะ เพราะว่าวันนี้ ถ้าแบบ ไม่มีเงินไม่อะไรอย่างเงี้ย อืม เงินที่เหลือ <laughs> เก็บไว้ที่แม่หมดแล้วนะคะ เลยไม่กล้าขอ อืม แล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งเงินมาให้น้องคำพองได้ทำ วันเกิดนะคะ ก็ แบบ ไม่ไม่เคยสั่งเค้กใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยนะคะ ที่แบบสั่งมาก็เท่านี้ เท่านี้เอง เล็กมากนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ <laughs> ไม่เกินสิบนะคะ เพื่อนๆ เรียกเพื่อนๆ แล้วก็เออแบบโตเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ กินเส้นนะคะ จะอืดในท้อง อืม ตกในจาน ทุกปีก็ จะทำแบบกลางคืนเนาะ แต่ว่า วันเนี้ย ทำกลางวัน ไม่กลางวันแล้วแหละ เย็น <laughs> เย็นแล้วนะคะ ก็เพราะว่า ไพ่น้องคำพองไม่มานะคะ ตอนนี้พ่อก็ไปดูไพ่อยู่นะคะ น้ำ น้ำไม่เยอะนะคะ ไพ่ก็เลยไม่มาเนาะ แสงโซลาร์เซลล์ก็อืมใช้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันพังแล้วนะคะ ก็เลย ต้องทำกลางวันเนาะ จะได้เห็นหน้าทุกคนชัดๆนะคะ นี่น้องคำพองก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ทำวันเกิดเนาะ <laughs> ก็ไม่บอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> ดูหน้าก็ดูออกนะคะว่าอายุเท่าไหร่ ยังไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่โตนะคะ เด็กอยู่ ก็ไม่เด็กเท่าไหร่ สาวน้อยอ่ะ เออ ก็สาวน้อย <laughs> ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเอ่อติดตามช่องน้องคำพองนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมนะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ อี พี หนึ่งเนาะ ก็รอดู อี พี สองนะคะ อี พี สอง เพราะว่ามันยาวจะตัดเป็นสอง สองคลิปนะคะ สอง อี พี เนาะ อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี สอง นะคะ ตอนนี้น้องคำพองขอตัวกินมาล่าก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากๆเลย ตัวกินก่อนค่ะ